อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย เอารวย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  เอาละครับกลับมาช่วงนี้ท่านผู้ชมครับคุณตุ๊กตาแล้วก็พี่อดัมนะครับกลับมาอีกรอบหนึ่งตามเสียงเรียกร้องเลยนะครับมาแบ่งปันเรื่องของสุขภาพนะฮะสวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะพี่โจพี่รัฐ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัสดีค่ะพี่ดำค่ะ
ตอนนี้เป็นยังไงฮะพี่อดัม
เดินเหินได้ปกติไหม
สุขภาพ
สุขภาพดีฮะ
ครับ
เหรอ
รู้สึกแข็งแข็งแรงขึ้นครับ
ใช
อืม
่
ครับ
เดิมทีนี่เป็นอะไรนะคะพี่ดำ
เป็น หลายละ เส้นเลือดอุดตัน
อืม
อืม
ความดัน
อืม
อืม
แล้วก็ไขมัน
ค่ะ
อืม
เส้นเลือดตีบสมองอีกครับ
ค่ะเป็นหนักขนาดไหน
โอ้โห
เป็นอัมพฤกษ์ครับ
เอามาเพื่อคือติดเตียงเลยใช่ไหมคะลุกนั่งอย่าง
ครับ
อัมพฤกษ์ก็คือ
นี้ได้ไหมคะ
ลุกไม่ได้ฮะ
ลุกไม่ได้แล้วเมื่อก่อนนะ
อ๋อเป็นเป็นซีกไหนคะพี่
ใช่ค่ะ
ที่ขวาครับ
อื
ซีกขวาก็ยกลองยกมือขวาดูสิคะ
ม ตอนนี้ตอนนี้ยกได้
โอ้เดี๋ยวนี้ยกขึ้นได้แล้ว
ครับ
เมื่อก่อนไม่ได้เลยใช่ไหม
เมื่อก่อนกระดิกนิ้วได้อย่างเดียว
เมื่อก่อนไม่ได้ กระดิกนิ้วได้อย่างเงี้ยเดินก็ไม่ได้เลย
อืม
ครับ
เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เดินได้ลุกขึ้นยืนได้ไหมฮะ
ครับ
ตอนนี้จริงๆพี่อดำก็เดินเข้ามาในรายการด้วยตัวเองอยู่แล้วนะครับ
เออไม่มีผู้ช่วย
ใช่ค่ะ
เออ
มา
ก็กำมือได้คลายได้แล้ว
ครับ
ตอนนี้
อืม
โอ
รุนแรง้เนาะโรคนี้เนาะเส้นเลือดเนี่ย
ใช่ค่ะ
อืม
อันตราย
แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยคือลุงอดัมไม่ได้เป็นแบบนี้ค่ะพี่โจพี่รัฐเพราะว่าเอ่อวันที่ลูกตามีโอกาสได้เจอลุงอดัมไปหาถึงที่บ้านเลยเนี่ยก็คือเราอยากไปเห็นสภาพจริงๆว่าลุงอดัมเนี่ยเขาเป็นขนาดไหนคือคุณลุงอดัมเนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เห็นตุ๊กตากับคุณพ่อเนี่ยมาออกทีวี
ครับ ครับ
แล้วตุ๊กตาก็มานั่งพูดว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นทั้งเบาหวาน ความดันไขมันแล้วก็หัวใจ
อืม
เป็นมาตลอดระยะเวลาเอ่อหลายปีแล้วก็ตาก็นั่งพูดแบบเนี้ยนะคะว่าคุณพ่อเป็นมาสามปีปีนี้ปีที่สี่แล้วคุณพ่อก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
จากการที่ได้ทานตัวเห็ดหลินจือตัวเนี้ยเสริมควบคู่กับคุณยาหมอแล้วก็ที่สำคัญคือว่าตอนนี้พ่อแข็งแรงมาก
อืม
คุณพ่อตอนนี้ไปเตะตะกร้อ
อืม
ครับ
อืม
ไปยกเวทได้แล้วกลับมาแบบใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติ
โอ้
อืม
ก็เลยทำให้คุณลุงอดัมเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็รู้สึกอยากลุกขึ้นมาสู้ชีวิตอีกครั้งซึ่งตอนนั้นชีวิตโอ้โหเป็นหลายโรคเลยใช่ไหมคะคุณลุง
อืม
ครับ เป็นก็สี่โรคห้าโรคนะฮะ
ค่ะตอนตอนที่เป็นมากๆนี่คืออาการเป็นไงวูบไปเลยหรือว่า
ก็มันรู้สึกตัวขึ้นมานั่งอยู่เฉยๆนะฮะ
ค่ะ
มันก็มึนหัววูบหล่นหล่น
วูบไปเลย
อื
โต๊ะ
หล่นเลยเหรอคะโอ้
ม
นั่ง
แต่เนี่ยหัวน็อกพื้นนี่ก็คือ
ครับ
อืม
เนาะ
หล่นไปเลยฮะ
ค่ะ
ไปฟื้นอีกทีก็โรงพยาบาลแล้ว
อืม
ฮะ ก็ไปเจอ คุณหมอ เขาก็บอกว่า คุณลุงอย่าเพิ่งขยับตัวนะ รู้สึกตัวแล้ว ว่ากำลังจะขยับตัว
ค่ะ
ว่าเออเราทำไมขยับตัวไม่ได้
อืม
อืม
ก็พยายามจะลุกขึ้น
อืม
มันก็ลุกไม่ได้
พูดได้ไหม
อืม
พูดตอนนั้นก็ยังไม่ได้อะ
เพราะเพราะอะไรคะ
ลิ้นแข็งปาก มันจะออกเบี้ยวๆไปหน่อย
อืม
อืม
เราก็ ก็คิดนะว่าโอ้ยเราไม่น่าเป็นอย่างนี้เลย
อืม
อืม
คิดแล้วว่าเออ ก่อนหน้านี้ก็ เมียก็เป็นเบาหวานช็อกตายไปก่อนแล้ว
อืม
ผมก็ไม่มีกำลังใจแล้วตอนนั้น ก็คิด ทำไงดีเราจะทำยังไงต่อไป
ค่ะ
ก็ มันเครียดนะมัน
อืม
บอกไม่ถูก
เหมือน
อืม
อืม
โรคมารุมเร้า
ครับ ทุกอย่างเราจะหาเงินตรงยังไง
อืม
จะช่วยช่วยยังไงครอบครัวไม่มีใครอีกแล้ว
อืม
ลูกก็เรียนหนังสืออีกสองคน
อืม ค่ะ
อืม
ก็คงจะไม่ได้เรียนแล้วล่ะ ต่อไปนี้ เสร็จแล้วก็กลับไปนอนที่บ้าน ก็นอนรอคอยรอวัน จนหมดอะไรตายอยากแล้ว
อืม
ก็พี่สาวก็มาหา อย่าไปท้อแท้นะ
อืม
เราต้องสู้ไปฮะ เนี่ยดู คุณพ่อคุณตุ๊กตาเขาออกรายการนะ
อืม
เขาประกาศ ออกมาว่าเขานี่ก็ เป็นเป็นเยอะเป็นมากกว่าผมอีกนะเขาช็อกไปเขายังลุกขึ้นมาสู้ขึ้นมา
อืม
ได้เลย
ค่ะ
เขายังถีบจักรยานได้แล้ว ผมก็ ก็เชื่อพี่สาวก็ลองกินดู
อืม
ควบไปกับยาที่หมอให้มาโรงพยาบาล
ค่ะ
กินได้สักระยะหนึ่ง ก็รู้รู้สึกตัวละเออ
อืม
เออมันดีขึ้นนะ เราก็ยืนขึ้นได้แล้ว
อืม
พยายามยืน แรกๆอะล้มยืนแล้วสั่นล้ม
ค่ะ อืม
อืม
พอกิน ยามาได้สักระยะหนึ่ง เออเรายืนได้แล้วเนี่ย ก็มีกำลังใจแล้วก็
อืม
เออก็ กายภาพบำบัด ด้วยอะไรด้วย มาระยะหลังนี่ ก็ลุกขึ้นเดินได้
อืม
เดินหัดเดินเลย
อ
อืมื
ม
ลุกขึ้นเลยเออเรามีกำลังขึ้นมาแล้ว
เออครับ
ค่ะ
สาวมีกำลังขึ้นมาเลยอะ
อืม
ว่า
อืม
หลังจากที่มากินเห็ดตัวเนี้ย
อืม
แรงมันดีขึ้นมาแล้วเลย
อืม
เออแข็งแรงยืนได้แล้วขาเรายืนได้แล้ว
อืมถ้าพูดคล่องเชียว
ครับ
อืมแล้ว
เนาะ
ครับ
พูดคล่อง
พอไปหาหมอมาเป็นไงคะ
อเออ
ก็ไปตรวจ ที่โรงพยาบาลหาหมอผมก็ไม่นั่งรถรถเห็นนะ
เดินเอา
ผมใช้ไม้เดิน
อืม
ไปหาหมอ คุณลุง เดินได้แล้วเหรอ
เออหมอยังตกใจเลยนะ
ครับคุณลุงเดินได้
<chuckles>
เออ
ยังไง
เออ ๆ
อืม
ผมยังพอเดินแล้วเนี่ย มันเหมือน อะไร
เหมือนเล่นกล
โดนใจให้ผมเดิน
อืมอืมอืม
ผมก็เดินได้ผมพูดงี้ ผมก็ดีใจเนี่ย หมอตรวจแล้วนะ คุณลุง เลือดคุณลุงก็ดีนะเกล็ดเลือดดีความดัน
อืม
นี่ก็ปกติ
อืม
และไขมันก็ลดลงมาแทบจะหมดเลยเขา
อืม
อืม
พูดงี้
อื
ผมก็
ม
เออดีครับคุณหมอ แล้วหมอหมอก็ลดลดยา
อืมอืม
อืม
จากนั้นก็ เหลือน้อยหน่อย
ค่ะ
อืม
นะผมก็ดีใจกำลังใจมาแล้ว
ครับ
ตอนนั้น
อืม
ก็พอเห็ดหลินจือนี่แหละฮะ
อืม
พอวันไหน กินเข้าไปเนี่ยผมก็ถามว่าผมมีพลังขึ้นมาอีก
มีเรี่ยวแรงใช่ไหม
ลุกขึ้น มีแรงขึ้นมาเลย ว่านอนหลับกินข้าวได้ทุกอย่างนะ
อืม ครับ
ทำทำอะไรกินได้หมด
อืม
นะเมื่อก่อนแทบไม่อยากจะกินอะไร
อืม
อืม
เดี๋ยวนี้เขาตักข้าวกินเองได้เดินเหิน
ครับเออ
เพราะว่า
ได้นี่หนูดีใจมาก
ถ้าไม่ได้เห็ดหลินจือเนี่ย <coughs> ผมก็ไม่ไหวจะสู้แล้วนะ
ครับครับ
อืม
ชีวิตนี้
เออ ก็เรียกว่ากลับมาได้เลยเนาะ
เหมือนเหมือนเกิดใหม่ฮะ
อื
เออ
ครับ
มค่ะ
ครับ
มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีอะค่ะเพราะว่าวันที่ลูกตาทราบอะไปหาถึงที่บ้านเลยนะคะแล้วก็เอ่อไปถ่ายทำเลยอยากให้กำลังใจกับใครอีกหลายๆคนที่ณตอนนี้ชมรายการอยู่
อืม อืม
อยากบอกว่าเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับ
วันนี้อยากให้หลายๆคนมีโอกาสหันมาดูแลสุขภาพไม่ต้องรอให้ป่วยเพราะคุณอาจจะไม่ได้โชคดีเหมือนพ่อตุ๊กตาหรือว่าโชคดีเหมือนคุณลุงอดัมก็ได้เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอยากจะมอบสิทธิพิเศษนะคะให้กับคุณผู้ชมสามสิบท่านสำหรับโปรแกรมนะคะในการดูแลสุขภาพทานได้สองเดือนนะคะปกติ
อืม อืม
สามพันหกร้อย บาทแต่วันนี้ สามสิบ ท่านที่ชมรายการคัมภีร์วิถีรวยอยู่จะได้ไปในราคาเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทแต่ทานได้สองเดือน
ครับ
ซึ่งอยากให้โทรไปที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดและที่หมายเลขหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็จะมีคนคอยให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะสามารถโทรไปสอบถามได้ที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดว่าหลายคนเนี่ยอยากสั่งให้คนที่เรารักทานเนี่ยก็บอกกับทางหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยเขาก็จะ
อืม
แจ้งที่อยู่เขาเขาจะจัดส่งตรงให้ถึงหน้าบ้านเลยโดยที่ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายในการจัดส่งนะคะคือจัดส่งฟรี
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ขนาดลุงอดัมเนี่ยซึ่งแกเป็นชาวบ้านแ
ค่ะ
อืม
กยังสามารถทานเห็ดหลินจือตัวนี้ได้
อืม
มันไม่แพงอะถ้าเทียบกับการมี
ครับ
อืม
สุขภาพที่ดีวันนี้คุณผู้ชมสามสิบท่านจะได้รับโอกาสนั้น
อืม
อยากให้โทรไปจริงๆสำหรับโปรแกรมทานได้สองเดือนปกติสามพันหกร้อย
ค่ะ
บาทวันนี้สามสิบท่านนี้จะได้ไปในราคาเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทลดให้ตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์มันเยอะมากๆคือราคา
โอ้ ครับ
อืม
เดียวกับที่ตุ๊กตากับลุงอดัมได้เลย
ค่ะ
รีบโทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดย้ำเลยนะคะว่าสิทธิพิเศษนี้ให้สามสิบท่านเท่านั้นหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
อืมเอาละครับก็ขอบคุณนะครับตอนนี้ก็ดีใจกับ พี่อดัมด้วยเนาะ
ครับผม
นะครับดีใจด้วยที่กลับมาเดินเหินได้อะไรได้นะครับพูดจาคล่องแคล่ว
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับและน้อยคนที่จะกลับมาได้แบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่าโชคดีมากนะคะ
เออ
แต่อย่าให้ป่วยเนี่ยจะเป็นดีที่สุดเนาะ
เอาขอบคุณ
ใช
ครับขอบคุณคุณตุ๊กตาด้วยนะฮะ
่ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทั้ง
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
ขอบคุณค่
สองท่านค่
วันนี้เว
ะ
ะ
ลาหมดแล้วนะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอให้โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคัมภีร์วิถีรวย
คัมภีร์วิถีรวย เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทาง